แลนด์มาร์คใหม่ โครงการอนุรักษ์อาคารสถานีวิทยุโทรเลข The Wireless House One Bangkok เปิดมุมมองประวัติศาสตร์ศิลปะกับการใช้ชีวิตบนใจกลางย่านธุรกิจโซนวิทยุพระรามสี่ ใครจะไปรู้ว่าย่านนี้มีประวัติที่ยาวนานกว่าร้อยปีแล้วนะ และยังเป็นจุดกำเนิดของถนนวิทยุที่มาของความเจริญในย่านพระรามสี่ กว่าจะมาเป็นพื้นที่ Public Art ศูนย์รวมศิลปะการออกแบบสถาปัตยกรรมที่สอดแทรกเข้าไปในวิถีชีวิตรอบด้านได้อย่างไม่รู้ตัว บนใจกลางย่านธุรกิจแบบนี้ ต้องผ่านอะไรมาบ้างนะ ถ้าอยากรู้ตามมาเลย Let's go เดินข้ามสะพานไม้กลางทุ่งจะมาเจอบ้านสีเขียวหลังเล็กๆคล้ายทรงไทย ช่างดูโดดจากอาคารตึกสูงที่รายล้อมรอบด้านซะเหลือเกิน ที่นี่คือสถานที่จำลองของสถานีวิทยุโทรเลขศาลาแดง ซึ่งเป็นสถานีวิทยุโทรเลขแห่งแรกของประเทศไทยด้วยนะ สังเกตเห็นเสาส่งสัญญาณต้นนั้นกันไหม อายุกว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีแล้วนะ เดินมาด้านในจะมี สาม โซนด้วยกัน โซนแรกจะทำให้รู้ถึงการเข้ามาของเทคโนโลยีไร้สายครั้งแรกในประเทศไทย และเป็นที่มาของชื่อถนนวิทยุในปัจจุบัน ภายในนิทรรศการ นอกจากจะเล่าเรื่องที่มาของสถานีวิทยุโทรเลขแห่งแรกของไทยแล้ว ยังบอกเล่าวิวัฒนาการทางเทคโนโลยี ตั้งแต่การใช้รหัสมอร์ส วิทยุทั้งแบบแร่และแบบหลอด ที่นี่มี interactive ให้เราได้ลองส่งรหัสมอร์สกันด้วยนะ โซนถัดมาเราจะได้ยืนมองดูพื้นฐานรากของบ้านหลังนี้จริงๆ โอ้โห เพิ่งรู้ว่าฐานรากสมัยก่อนเขาสร้างกันแบบนี้นี่เอง ดูแข็งแรงเวอร์ ตอนที่เริ่มโครงการอนุรักษ์อาคารหลังนี้ ยังเจอของต่างๆที่อยู่ใต้ดินอีกเพียบ ที่จะนำมาวนจัดแสดงได้มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้น มีทั้งจาน ชาม ขวด สิ่งของจากประเทศต่างๆเยอะแยะเลย แสดงว่าพื้นที่นี้เป็นแหล่งรวมตัวของคนหลากหลายเชื้อชาติมาตั้งนานแล้วละเนี่ย วัตถุโบราณที่ขุดพบพวกนี้ ศิลปินได้นำลวดลายของชิ้นต่างๆมาต่อยอด และออกแบบสร้างสรรค์ผลงานที่ชื่อว่าปิ่นโทน สื่อถึงการอยู่ร่วมกันของหลายชาติในย่านนี้ หรือชิ้นงานคอลลาจวิถีชีวิตของชุมชนย่านนี้ บนแท่นเสาส่งสัญญาณทองแดง โซนสุดท้ายเป็นจอสื่อดิจิทัลมีเดีย แสดงถึงสภาพปัจจุบันและแนวโน้มการเจริญเติบโตในย่านวิทยุพระรามสี่ แล้วแรงบันดาลใจ ประวัติศาสตร์ศิลปะ วัฒนธรรม ต้นกำเนิดย่านวิทยุพระรามสี่นี้ ได้ซึมซาบไปในวิถีของ One Bangkok ด้านนอกด้วย ยังไงนะหรอ ถ้าอยากรู้ตามมาดูกันเดินออกมาด้านนอกอาคาร จะเชื่อมเข้าสู่พื้นที่ One Bangkok งานออกแบบวัฒนธรรมศิลปะจะถูกแทรกซึมกระจายไปทั่วทั้งโครงการ ผ่านงานเฟอร์นิเจอร์ รวมถึงการวาง landscape ในแหล่งช้อปปิ้ง และอาคารสำนักงาน หรือโรงแรมรอบด้านเลยนะ มีทั้งงานประกวดนิสิตนักศึกษา ศิลปินไทยและต่างชาติ ที่ทำให้ทุกคนที่มาเยือนเข้าถึงศิลปะกันได้ง่ายๆ อ่ะ นี่เลย ชิ้นนี้วิทยุไร้สายเล่นได้จริงๆนะ เราพูดช่องนี้เสียงจะไปออกอีกช่องนึง เจ้างานชิ้นนี้จะส่งสัญญาณ Wi-Fi ไปออกที่ชิ้นงานหน้าตาแบบนี้อีกอัน ที่หน้าอาคาร The Wireless House ด้วยนะ เพื่อนๆลองสังเกตกันดู อ่ะ เจอแล้ว หมุดที่ตั้งจริงของสถานีวิทยุโทรเลขศาลาแดงในอดีต นี่ไง อาคารที่ได้แรงบันดาลใจในการออกแบบจากรหัสมอร์ส เพื่อนๆดูกันออกไหม เห็น facade นั่นไหม แนวโค้งเหมือนลวดลายของฐานรากในนิทรรศการเลย เอ้ย เพื่อนๆรู้ไหมว่านี่ไม่ใช่แค่งานศิลปะ แต่เป็นศิลปะที่นั่งได้ งานชิ้นนี้ได้แรงบันดาลใจจากความพลิ้วของโบ ไอเดียดีจัง แค่เห็นยังไม่ได้นั่ง ก็รู้สึกพลิ้วผ่อนคลายแล้ว ชิ้นนี้เป็นงานประกวดนิสิตนักศึกษาเลยนะเนี่ย เก่งจัง เดินไปช็อปต่อตรงอาคาร The Story ก็อย่าลืมไปถ่ายรูปเก๋ๆกับกำแพง street art กันด้วยนะ ฝีมือศิลปินดังของไทยเลยนะเนี่ย นอกจากนี้ยังมีชิ้นงานของศิลปินดังๆระดับโลกอีกเพียบเลย เราสะดุดตาชิ้นนี้มาก ลองไปเดินผ่านดูเองนะ แล้วจะเห็นตัวเองเปลี่ยนไปยังไง อย่าขำตัวเองก่อนล่ะ หุ่นรูปคนเก๋ๆของจูเลียนโอปี้ แวะไปเดินเล่นนั่งเล่นกับน้องก็ได้นะ จะได้ไม่เหงา อ่ะ ต้องชิ้นนี้เลย ระดับโลก หนักถึง สามสิบห้า ตัน หนักและสูงที่สุดในนี้เลย ทำจากสแตนเลสทั้งชิ้น มองออกเป็นรูปหน้าคน หรือเพื่อนๆเห็นเป็นอะไรกัน นิทรรศการหรือโครงการอนุรักษ์เล็กๆ อย่าง The Wireless House One Bangkok ก็เลยกลายเป็นจุดต้นกำเนิดพื้นที่ Public Art ใจกลางธุรกิจวิทยุพระรามสี่ ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ ศิลปะ และวัฒนธรรม ที่ใครๆ ก็เข้าถึงได้ง่าย ไม่รีบมาอัปเดตไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวตกเทรนด์ The Wireless House ตั้งอยู่ที่โครงการ One Bangkok เดินทางง่ายสุดๆ ด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ลงสถานีลุมพินี ยังสามารถนั่งรถประจำทางมาลงที่ป้ายด้านหน้าโครงการ มีที่จอดรถสำหรับรถยนต์ส่วนตัว และพิเศษ มีฟรี อี วี Shuttle Service ให้บริการด้วยนะ แล้วตามมาเที่ยวกันให้ได้นะ Let's go อ่ะอ่ะถ้าอยากท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์ด้วยกันอีก อย่าลืมกด Subscribe กันไว้ด้วยนะ